ฝากทุกคนช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องผมด้วยนะครับ จะได้มีคลิปดีๆ สนุกๆ ให้ทุกคนได้ชมกันเยอะๆเลยนะครับ โอ้โห พี่จิ๋วเก่งมากอ่ะ ชอบจริตของน้องมากอ่ะ
เดินและเดินและเดิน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 ย่ำซ้ายขวา twerk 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 แล้วบังอาฮะขึ้นบังอาฮะ
โอ้โห
shake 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 it pose สวยไม่ไหว สุด
สวัสดีครับพบกับอาร์มอีกครั้งแล้วนะครับ ในช่องมีเรื่องแชร์ครับ วันนี้เราอยู่ในช่วงของมีเรื่องแชร์ขอรีแอค และสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นเพลงเปิดตัวนะครับในรอบฉลองแชมป์ของหน้ากากข้าวหลามใน The Mask ลูกไทยนะครับซึ่งได้ 3 แชมป์นะครับจาก 3 ซีซั่นนะครับซึ่งเป็นหน้ากากผู้หญิงทั้งนั้นเลยนะครับและอีกหนึ่ง guest นะครับที่ผมชอบมากๆเลยนะครับก็คือหน้ากากนางวันทองหรือน้องแกรนเดอะสตาร์นั่นเองนะครับสำหรับเพลงที่ทั้ง 4 คนเลือกมาร้องนะครับนั่นก็คือเพลงสุดปังของน้องมิลลี่นั่นเองนะครับโอ้โหเพลงนี้แบบสุดๆแน่นอนนะครับถ้าทั้ง 4 คนเนี้ยหยิบขึ้นมาร้องนะครับและอีกหนึ่งเพลงพิเศษนะครับที่พลาดไม่ได้เลยนะครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าอีกหนึ่งเพลงพิเศษเนี่ยมันคือเพลงอะไรนะครับไม่รอช้านะครับงั้นเราไปดูพร้อมกันเลยครับ สำหรับตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะครับงั้นเดี๋ยวเราไปฟังเพลงสุดปังกันเลยดีกว่านะครับ ไปเลย
ดูที่หู
โอ้โห เปิดเป็นพี่จิ๋วเลยอะ
ดูที่ตา
โอ้ยโหเสียงปังนี่คือแบบ เอกลักษณ์มาก
ดูที่หน้า
เฮ้ยพี่กิ่ง สูงได้อีกไหม
สวย
โอ้ยแกรน
เดินและเดินและเดิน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 ย่ำซ้ายขวา twerk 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 แล้วบังอาฮะคือบังอาฮะ twerk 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 หยุด
โอ้โห
pose สวยไม่ไหว สุดปังปังปังปรังปังปีสุดปังปังปังอย่าอะไรสุดปังปัง pretty girls are my bestie สุดปังปังเซสนามัน look at me now yeah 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 yeah
โอ้โห โอ้ยพี่จิ๋วดีมาก
yeah. สวยอะ ดูที่ตาดูที่หน้าสวย
แกนกวนมากอ่ะ
If you look at me เราจีเป้าไม่ได้อวย
น้องนี่งามแป้งงามว่างามใบงามงามงามปะล่ำปะเหลืองามหาพ่อแต่เจ้าน้องกินข้าวไก่อย่างอย่ามางามอีแน่งามพีลีงามอนาคมาสงามอีแอ
อื้อหือ เข้าปากพี่จิ๋วมากเลยครับ
กระจกกระจกบอกคอยแน่ใครงามสุดในแดนนี้เบื้องหน้าเบื้องตาก็ใครแน่อยู่แดมันใจอีลาปลอยเว
โอ้โห
สวยแบบตุยแย่วาตานาเบะไอ้ก็
โอ้ยแกน
เลยสวย
ชอบจริตของน้องมากอ่ะ
ลอยพึ่ง ไหลตุย อาริกาโต จ้าจะจริงๆไม่จบได้ดานูดูนาดานูบาฝากทุกคนที่ชมมาจ้า
อื้อหือพี่กิ่ง
มันเองมันเองไม่พูดดีกว่า ปังปังปรังปังปีสุดปังปังปังอย่าอะไรสุดปังปัง pretty girls are my bestie สุดปังปังเธอสนามมัน look at me now Get it on me
โอ้โห
Get it on me Get it on my face is braless and is not free น่าก็ของดีจริงๆนะยูก็ของต้องพึ่งสภาพผิวพรรณมันปังจะให้ดูผ่านก็คงไม่มีวัน
อื ม น่ารักอ่ะ
ฝันที่เคยฝันว่าอยากสวยอย่างที่หวังดังนางฟ้านางสวรรค์คิดว่าคงได้แค่หวังแต่วันนี้มันกลับการมองตัวเองกับหลังหันมองตัวเองกับกระจกแล้วก็พบว่าแอบปังอะปกปิดปะแป้งโปสีแดงลงบนแก้มเปิดปากทาลิปสติก baby bitch bang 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 อ่ะ
โอ้โห พี่จิ๋วเก่งมากอ่ะ เพิ่งเคยได้ยินพี่จิ๋วแบบแรปแบบขนาดนี้นะเนี่ย
สวยและสตาร์บนมาแกงสวยสถานก็กูแรงสามเลยมั่นใจนะเธอสวยนี่อันนี้ยังมีแต่มาเค
ความสวยของเรามันไม่เคยมีจำกัด หนูไม่สวยมากหรอกพี่แต่เรื่องแซ่บนี่ถนัดใส่คอนแทคปัดคนทั่วไปให้ไล่ไปจังหวะ
บนรถจะเงียบปวดบังไปทุกจังหวัด
เดินและเดินและ
เดิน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 ย่ำซ้ายขวา twerk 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 แล้วบังอะฮะขึ้นบังอะฮะ
โอ้โห
shake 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 it pose สวยไม่ไหว สุดปัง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 ปีสุดปัง
โอ้ย
ปัง ปังอย่าอะไรสุดปังปัง pretty girls are my bestie สุดปังปังเธอสนามก็
ดี อ่ะ
look at me now ปัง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 ปีสุดปังปังปังอย่าอะไรสุดปังปัง pretty girls are my bestie สุดปัง
อื้อหือ โอ้โหแกนใส่เต็มมาก
ปังเธอสนามก็ look at me now
โอ้ยชอบพี่จิ๋วมากเลยอ่ะ โอ้ยยังไม่จบยังไม่จบ โอ้ยพี่นุ้ย เฮ้ยเอาเพลงตัวเองมาร้อง โอ้ยข้าวหลาม โอ้ยดูพี่ตั๊กดิ ที่ชุดที่พี่ตั๊กใส่นี่เหมือนชุดน้องมิลลิเลยอะครับ
เจอเธอที่ไรในใจมันเหมือนต้องมน
โอ้ ย
ตามันลอยลอยอาการมันคลายซับซ้อนทั้งวรกายมันโดนเธอใส่เล่นโซนนะมันหือมันงือ
โอ้
ตรงนั้นตรงนี้ดูสิเธอมาแอบชิมลำไยจังเลยทำไมชิมแล้วไม่กินใจมันตุกตุกอารมณ์มันค้างไม่ฟินมันหือมันอือ
โอ้ my god พี่ตั๊กร้องด้วย
อู้อย่ามามองตรงนี้สิ
โอ้
อย่ามาโดนตรงนั้นสิ อารมณ์มันเริ่มจะสั่นถ้าโดนกระทำรับรองว่าอู้อย่ามาล่วงละเมิดสิแอบทำละมุดอยู่ได้อยากมีอะไรรีบมีแต่รู้แค่นี้ฉันไม่ได้ง่าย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 
ก็อ้วน
แต่ฉันก็ถือพระมาจารย์ถือพระมาจารย์ถือพระมาจารย์
เฮ้ย
ฉันนั้นถือพระมาจารย์
โอ้ยผู้อ้วนร้องอ่ะ
ถือพระมาจารย์
ถือพรหมจารย์ ฉันถือพรหมจรรย์ ไป ไป
เฮ้ยเพลงน่ารักเนาะ
ยังไงยังไงยังไง
โอ้ยยังไงด้วย
มามามาเฮ้เฮ้เฮ้
และฉันก็ถือพรหมจรรย์ถือพรหมจรรย์ถือพรหมจรร
โอ้
ย์ เพราะฉันนั้นถือพรหมจรรย์ถือพรหมจรรย์ถือพรหมจร
โหเพลงไปเข้าแบบพี่นุ้ยมากเลยอ่ะ
รย์
ถือพระมาจารย์
ถือพรหมจรรย์ถือพรหมจร
อื้อหือ
รย์ และฉันก็ถือพรหมจรรย์ถือพรหมจรรย์ถือพรหมจรรย์ ฉันถือพรหมจรรย์
โอ้โห โอ้ยเปิดมาก็แบบมันมากเลยครับ โอเค โอ้โหงั้นเดี๋ยวเราไปคุยกันหลังจบคลิปดีกว่านะครับ เอาละครับหลังจากที่ดูโชว์จบนะครับบอกเลยว่าสนุกมากๆนะครับทั้งสี่สาวเนี่ยโอ้โหร้องออกมาได้สุดยอดมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะพี่จิ๋วนะครับโอ้โหแรปขั้นเทพเลยแล้วเสียงพี่จิ๋วนี่คือแบบ มันมีแบบนิดนึงอะที่แบบคล้ายๆน้องมิลลีมากเลยอะผมชอบมากๆเลยอะครับแล้วทั้งสี่คนนี่แบบโอ้โห entertain กันแบบสุดยอดเลยนะครับและน้องแกลนนี่โอ้โหใส่เต็มมากๆเลยนะครับในเพลงนี้นะครับและอีกหนึ่งเพลงเซอร์ไพรส์นะครับนั่นก็คือเพลงถือพรหมจรรย์ของพี่นุ้ยนั่นเองนะครับได้พี่ตั๊กมาร่วมร้องด้วยนะครับทำให้เพลงเนี่ยยิ่งสนุกและมันมากๆเลยนะครับแถมผมได้ยินครูอ้วนร้องเพลงด้วยโอ้โหไม่ได้ยินครูอ้วนร้องเพลงนานมากก็ต้องขอบคุณรายการนะครับที่ทำให้ครูอ้วนเนี่ยร้องเพลงให้ฟังอีกครั้งนึงนะครับถึงแม้จะเป็นประโยคสั้นๆก็ตามนะครับเอาเป็นว่าสำหรับทั้งสองเพลงนะครับถือเป็นเพลงที่เปิดตัวได้แบบสนุกมากๆนะครับในรอบฉลองแชมป์ในครั้งนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับไว้คลิปหน้าจะมา react อะไรอีกนะครับอย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องมีเรื่องแชร์ด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับ